สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับนะท่านผู้ชมรู้จักสัตว์โลกน่ารักภายในเกม Minecraft หรือเปล่าครับใช่แล้วมันมีหลายตัวแน่นอนและแต่ละตัวนั้นมันก็มีความน่ารักแตกต่างกันไปซึ่งแน่นอนนั้นวันนี้ผมก็จะพูดถึงนกแก้วกันนั่นเองโอเคในวันนี้นะครับนะผมก็จะพาไปดู9เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับนกแก้วภายในเกม Minecraft มันจะมีอะไรกันบ้างแล้วก็ไปดูกันเลยไป เดี๋ยวหน้าต่างแตกเลยเย่ เรื่องที่ 1 ไก่เป็นสัตว์ปีกตัวแรกของเกม Minecraft ที่ถูกอัปเดตเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน 1.0.14 และแน่นอนมันก็เป็นอย่างนั้นอีกนานแสนนานเลยจนกระทั่งเวอร์ชัน 1.12 ที่เป็นตัว Snapshot 17W13A สัตว์ปีกตัวที่ 2 ที่อยู่ในโลกปกติในเกม Minecraft ก็ได้ถูกเพิ่มเข้ามา ซึ่งก็คือนกแก้วนั่นเอง ส่วน Ender Dragon ถึงแม้มันจะมีปีกและสามารถบินได้ แต่มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ เรื่องที่ 2 ถ้าเราเปิดแผ่นเสียงบางแผ่น นกแก้วที่อยู่บริเวณโดยรอบ ก็จะเต้นตามเพลงที่เราเปิด ซึ่งมันก็มีอยู่ท่าเดียวนั่นแหละ แต่ในเวอร์ชัน 17W14A ถ้าคุณเปิดเพลงให้นกแก้วเต้น นกแก้วก็จะกลายเป็นนก RGB ไปโดยทันที และฟังก์ชันนี้ก็ได้ถูกถอนออกไปในเวอร์ชัน 17W15A เรื่องที่ 3 ก่อนที่ Minecraft ตัวเต็มเวอร์ชัน 1.12 จะปล่อยออกมา คุณยังสามารถให้คุกกี้เพื่อทำให้นกแก้วเชื่องได้อยู่ แต่หลังจากเวอร์ชัน 1.12 P3 ปล่อยออกมา ถ้าคุณให้คุกกี้นกแก้วจะตายทันที โอ้ไม่นะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน ไม่สิ มันไม่ใช่แบบนี้ เรื่องที่ 4 ใน Minecraft เวอร์ชัน 17W13A เป็นครั้งแรกที่นกแก้วถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม Minecraft ซึ่งในเวอร์ชันแรกนกแก้วก็จะมีอยู่ 4 แบบด้วยกัน ซึ่งก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว และสีไซอัน ส่วนสีที่ถูกเพิ่มเข้ามาล่าสุดก็คือสี gray ซึ่งถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน 17W13B เรื่องที่ 5 เมื่อนกแก้วอยู่ใกล้ monster ตัวไหน หรือม็อบตัวไหน นกแก้วก็จะทำเสียงเลียนแบบ monster หรือม็อบตัวนั้น ซึ่งตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้ เสียง creeper เสียง skeleton เสียงซอมบี้ แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวที่ผมยังไม่ได้พูดถึง ในส่วนม็อบที่นกแก้วสามารถเลียนแบบเสียงได้ก็จะมีประมาณนี้ ในส่วนข้อมูลที่คุณกำลังเห็นอยู่ จะเป็นข้อมูลจาก Minecraft เวอร์ชัน 1.16.1 และก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชันในอนาคต เรื่องที่ 6 ถ้าคุณยังจำข้อ 3 ได้ การให้คุกกี้กับนกแก้วนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณอยากให้นกแก้วเชื่อง ก็จะมีไอเทมประเภทหนึ่งที่สามารถให้นกแก้วกินได้ ซึ่งก็คือไอเทมประเภท seed นั่นเอง หรือก็คือเมล็ดพันธุ์นั่นแหละ ซึ่งคุณสามารถเอาเมล็ด seed ชนิดไหนก็ได้ให้นกแก้ว แต่หลักๆแล้ว seed ที่สามารถให้ได้ก็จะมีเมล็ด seed ธรรมดา เมล็ด seed ฟักทอง เมล็ด seed แตงโม และก็เมล็ด seed beetroot เรื่องที่ 7 นกแก้วจะบินตามสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นมิตร เป็นกลาง หรือไม่เป็นมิตร ซึ่งมันก็จะบินตามไปเรื่อยๆ หรือถ้าเป็นตัวที่อาศัยอยู่ในน้ำ นกแก้วก็จะว่ายน้ำตามดูไปเรื่อยๆ ตราบใดที่มันยังตามทันอยู่นะ เรื่องที่ 8 ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวไหนในเกม Minecraft ถึงแม้มันจะเป็นนกแก้ว แต่ถ้ามันเป็นสัตว์เลี้ยงเรา ถ้ามันถูกสังหารด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ก็จะมีสาเหตุการตายขึ้นมาหน้าเมนูตรงแชท หรือถ้าผู้เล่นได้ตั้งชื่อให้กับนกแก้วตัวนั้น และถ้ามันถูกฆ่า ตรงช่องสาเหตุการตายก็จะเปลี่ยนคำว่า Parrot หรือก็คือนกแก้วนั่นแหละ ให้เป็นชื่อที่ผู้เล่นตั้งไว้ เรื่องที่ 9 นกแก้วในเกม Minecraft นั้น ในแต่ละตัวก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และแน่นอนเรื่องสีนั้นก็ต้องหนีไม่พ้นอยู่แล้ว ซึ่งเมื่อเทียบกับในชีวิตจริง สีสันของนกแก้วมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่เราจะมาดูกันว่าในแต่ละตัวนั้นมาจากสายพันธุ์ไหนบ้าง โอเค ไปดูกันเลย ตัวที่ 1 นกแก้วสีแดง มีลักษณะคล้ายคลึงเมื่อเทียบกับ Scarlet Macaw อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นเขตร้อน ในทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ตัวที่ 2 นกแก้วสีเขียว มีลักษณะคล้ายคลึงเมื่อเทียบกับ Southern Mealy Amazon อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นเขตร้อนในทวีปอเมริกากลางและในอเมริกาใต้ ตัวที่ 3 นกแก้วสีน้ำเงิน มีลักษณะคล้ายคลึงเมื่อเทียบกับ Hyacinth Macaw เป็นนกพื้นเมืองภาคกลางและภาคตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้ ถูกขึ้นบัญชีแดงในสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ เพราะเป็นสัตว์ที่กำลังถูกล่าและใกล้จะสูญพันธุ์ ตัวที่ 4 นกแก้วสีไซอัน มีลักษณะคล้ายคลึงเมื่อเทียบกับ Blue and Gold Macaw อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นเขตร้อนในทวีปอเมริกาใต้ ตัวที่ 5 นกแก้วสีเกรย์ มีลักษณะคล้ายคลึงเมื่อเทียบกับ cockatiel อาศัยอยู่ในทวีปโอเชียเนียในประเทศออสเตรเลีย โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ มาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย้